ไทยนิยมวันนี้พบกับการรวมตัวครั้งสำคัญของตำนานเพลงไทยยุคดิสโก้กับครั้งแรกที่เหล่าสมาชิกถูกนำมาสร้างเป็น character ตัวการ์ตูนผ่านฝีมือศิลปินไทย พวกเขาคือ The Palace และช่วงนี้เหล่า Pieces ต้องไม่พลาดกับโชว์ซิงเกิลใหม่ล่าสุดจาก ห้า หนุ่มวงบอยกรุ๊ปที่จะทำให้สาวๆต้องใจละลายกับคำขอร้องสุดคลั่งรักจากหนุ่มๆวง Perses และต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ชมรับฟังเสียงขับร้องที่ทุกคนคิดถึงจากนักร้องรุ่นใหญ่ในตำนานที่จะพาย้อนเวลากลับไปฟังเพลงรักสุดคลาสสิกคุณชรัส เฟื่องอารมณ์
ถึงจะแสนไกลไกลถึงใต้ลา สุดขอบฟ้าแสนไกล ไกลเพียงดวงดาวฉันหรืออาทรแม้จะร้อนดังตะวัน กำลังใจฉันยังคงมั่นใจใช่ไหมเคยหวั่นต่อขวากน้ำ ขอให้เธอรักฉันเต็มดวงใจถึงจะทุกข์เท่าไรจะสู้ทน ดุจดังขุนเขาหรือจะไปสน ต่อลมฝนฟ้าดิน ถึงจะแสนนานนานนับแรมปีแต่ฉันนี้เฝ้าคอย คอยวันคืนมามาเป็นคู่ใจ เก็บรักไว้คงมัน การเวลาหรือจะมาเกี่ยวใจฉันยังเด็ดเดี่ยวอยู่เสมอ ฉันยังซึ้งถึงวันที่เธอกับฉันพร่ำรักรำพันเพียงเราสองรักที่แสนหวานรักที่แสนหวานรักฉันนั้นเพื่อเธอ ถึงจะแสนนานนานนับแรมปีแต่ฉันนี่เฝ้าคอย คอยวันคืนมามาเป็นคู่ใจ ที่เก็บรักไว้คงมัน การเวลาหรือจะมาเกี่ยวใจฉันยังเด็ดเดี่ยวอยู่เสมอ ฉันยังซึ้งถึงวันที่เธอกับฉันพร่ำรักรำพันเพียงเราสอง รักที่แสนหวานรักที่แสนหวานรักฉันนั้นเพื่อเธอ รักที่แสนหวานรักที่แสนหวานรักฉันนั้นเพื่อเธอ Oh, yeah. All my love for you. All my love, my love is for you.
เพลงดังข้ามเวลาวันนี้ขอต้อนรับคุณชรัสเฟื่องอารมณ์ครับสวัสดีครับพี่แต้มครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ
พี่แต้มของเราครับโอ้โหพี่เป็นเวอร์ชั่นรักฉันนั้นเพื่อเธอที่
้
คึกคักสนุกสนานจริงๆ
แล้วที่เป็นที่สุดผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายต่อหลายคนก็คงเพิ่งทราบเหมือนกับที่ผมทราบว่าเพลงรักฉันนั้นเพื่อเธอเนื้อร้องทั้งหมดแต่งโดยผู้ชายคนนี้พี่แต้มชรัสเฟื่องอารมณ์ครับ
ครับ
โอ้โห
พี่นี่เป็นความรู้ใหม่ผมจริงๆ
ครับ
ผมเพิ่งทราบว่าพี่แต้มเป็นผู้แต่งเพลงนี้
อยู่ในเงามืด
อยู่ในเงามืด
เออโห
แล้วไม่ใช่แค่เพลงนี้
อยู่ในเงามืด
โอ้พี่
รอยเท้าบนผืนทราย
ด้วย
ก็พี่ก็แต่งเนื้อ
ใช่
ใช่ไหมครับและ
ใช่
ใช่บุรุษผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จจริง
อยู่เบื้องหลัง
ครับ
<laughs> แต่ตอนนี้พี่อยู่เบื้องหน้า
ตอนนี้ต้องเบื้องหน้าแล้วพี่ตอนนี้สปอตไลท์สาดส่องแล้วเพราะว่าอย่างเพลงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยรักฉันนั้นเพื่อเธอเนี่ย
ครับ
พอขึ้นเพลงนี้ปั๊บเนี่ยก็จะมีภาพของวง Pink Panther ลอยขึ้นมา
Pink Panther ครับผมเพราะพี่แต้มเป็นคนแต่งแต่พี่แต้มผมก็ไม่เคยเห็นพี่ร้องเพลงนี้เลยนะ
ครับ ครับคือจะให้ผมร้องเองเนี่ยไม่มีทางเลย
ทำไม
เพลงนี้เหรอครับแต่เมื่อกี้พี่แบบผมขนลุก
ยังไงก็ไม่ถ้าไม่เกิด
เพราะเพราะเพราะอะไรพี่
มากนะพี่ร้องได้ดีมาก
ก็คือคือสมัยก่อนนะมันต้องเป็นเพลงที่ร้องด้วยความอะไรนุ่มนวล ละมุนละไมอย่างต่อยนี่เสียงก็ละมุนละไมเหมือนเพลงลูกกรุงสมัยสมัยก่อนน่ะ
ครับ
อ่า
สุเทพชลินสุชาติชวางกูล
อ่าครับ
หรืออะไรประเภทนี้ต้องเสียงนุ่มนวล
นุ่มๆอ่า
ซึ่งผมเองเนี่ยผมว่าผมไม่เหมาะ
อืม
ไม่เคยร้องเลยไปยี่สิบกว่าปีจนต่อยเขาดังไปถึงไหนแล้ว
เป็นโลโก้ไปแล้วพี่
โอ้เป็นโลเป็นโลโก้ของ Pink Panther ไปแล้ว
เหมือนเหมือนเหมือนผมต้องร้องจิ๊บรอดอเงี้ยมันมันสไตล์เดียวกันต้องคือต้องแปะหน้าผากเลย
อืม ใช่ไหม มันเป็นโลโก้เออเออเออ
แล้ว คือชุดนั้นเนี่ยเดิมเนี่ย Pink Panther ใช้ชื่ออัลบั้มว่าสายชน นะฮะ
อ๋อ
ออกปี สองพั ห้าร้อยยี่สิบห้า แต่ปรากฏว่าบริษัท อี เอ็ม ไอ ต้องไปเปลี่ยนชื่ออัลบั้ม
เปลี่ยนหน้าปกเทป
ครับ
เปลี่ยนปกเทปมาเป็นรักฉันนั้นเพื่อเธอ
เป็นชื่อ โอ้โห
ตามความดังของเพลง
ครับ
จริงๆอันนี้เรื่องจริง
อย่างนั้นเลยครับ
แต่ผมอยากบอกพี่แต้มว่าที่ภูมิใจมากๆคือคนนี้คืออาจารย์มด
นั่นนะอาจารย์บดอ่ะ
อาจารย์มดบอกภูมิใจที่สุดที่มีโอกาสได้ ทำเพลงรักฉันนั้นเพื่อเธอโดยที่
ครับ
พี่แต้มเป็นคนร้อง
ครับ
เพราะว่าข้อมูลเนี่ยอาจารย์มดทราบอยู่แล้วพี่แต้มแต่งแต่ไม่เขียนการร้องวันนี้ก็เลยเรียบเรียงมาเป็นแบบ ที่เราได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้เป็นยังไงครับความรู้สึกอาจารย์มดครับ
ใช่ครับ ก็จริงๆแล้วส่วนตัวเลยนะผมเป็นแฟนแฟนคลับอาแตมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็
ครับ
ปกติผมจะคุ้นเสียงนุ่มๆอุ่นๆของอาแตมแต่ว่าผมก็เลยปรึกษาพี่ชายของผมพี่นพครับ
ที่เราพอชำนี้เอ่อ
พี่นพบอกโอ้จริงๆเนี่ย อาแตมมีความแบบมีความเก๋านะมีความจิ๊กโก๋แบบ ยุค eighties ครับ ผมก็เลยทำเพลงกับพี่นพขึ้นมาว่าเอ้ยเราเรามาทางแบบโมทาวติดร็อกนิดๆดีไหมแล้วก็ได้ความสุภาพบุรุษยุค eighties จริงๆครับรู้สึกอย่างนั้นครับ
ครับ ครับ
ต้องขอบคุณมดมากๆเลยทำได้ดีน่ารัก
แต่ผมต้องขอบคุณพี่แต้มมากๆเลยที่ทำให้เรามีโอกาสได้เห็นภาพนี้และได้เห็นพี่แต้มร้องเพลงนี้
ใช่ ครับ
ครับผมเป็นเกียรติมากๆครับ
และ และที่สำคัญที่สุดเนี่ยได้ส่งต่อข้อมูลนี้ให้กับคนไทยทั้งประเทศเลยว่าเพลงอมตะเพลงนี้มาจากฝีมือการประพันธ์ของสุภาพบุรุษท่านนี้ครับพี่แต้มชรัสเฟื่องอารมณ์ของเรา
ครับ ครับขอบคุณและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งครับพี่แต้มชลัดเฟื่องอารมณ์ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับยินดีครับ
ครับ
เราพักโฆษณากันตรงนี้สักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาในรายการนี้ไทยนิยมสักครู่หลังโฆษณาครับ
ไทยนิยมอาหารไทยวันนี้ภูมิใจนำเสนอเมนูแกงเผ็ดเป็ดย่างจากร้านเป็ดสยามถนนสุวินทวงศ์
สวัสดีครับ เอิร์ธณัฐพลจูจำรัสครับ เจ้าของร้านอาหารเป็ดสยามครับผม เป็ดไทยนะครับ มันยังสามารถต่อยอดธุรกิจจากการแค่ว่าส่งออกไปที่นู่นที่นี่ มันยังสามารถแปรรูปมาเป็นอาหารได้อีก ก็เลยเกิดมาเป็นร้านอาหารเป็ดสยาม เป็ดสดไข่แปรรูป เป็ดเราเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง อย่างเช่น อาหารไทยก็จะเป็นแกงเผ็ดเป็ดย่าง แล้วก็จะมีเป็ดลมควันของเราเครื่องแกงไทยจะหอมมาก แล้วก็จะใช้เป็ดฮ่องกงเป็นส่วนผสมครับผม ความกลมกล่อมของรสชาติของเขาที่ว่ามันหอมเครื่องเทศอะครับ หอมเครื่องแกงที่มันพอดีครับ ในส่วนของร้านอาหารที่เป็นสไตล์ไทยเนี่ยผมว่ามีโอกาสเติบโตได้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าอาหารไทยเราอร่อย ต่างชาติเขาก็ยอมรับกัน เราต้องพิถีพิถันกับเขาครับ ใช้เครื่องเทศของไทยอร่อยอยู่แล้วของไทย ร้านอาหารของเรานะครับ อยู่ถนนสุวินทวงศ์ขาเข้าครับผม ลงจากโรงพยาบาลเกษมราษฎร์มา ห้าร้อย เมตรนะครับ ช่องทางออนไลน์ก็จะมีเพจ Facebook ครับ ร้านอาหารเป็ดสยาม Food and สยามดักครับผม เบอร์โทรติดต่อนะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า แปด เจ็ด ห้า ห้า หนึ่ง แปด ครับ
โคโลชัว Mitsubishi Xpander Cross สถานีบริการน้ำมัน พี ที